สวัสดีครับเพื่อนๆผมกูรีวิวมั่วๆไปเรื่อยๆนะครับมั่วไปทุกเรื่องนะครับวันนี้ผมก็จะมาบอกนะครับเพื่อนๆหลายคนบอกว่า ตอนที่ผมทำคลิปเติมน้ำยารถนะครับก็คือ มองไม่รู้เรื่องเลยนะครับตอนนี้ผมก็ซื้ออุปกรณ์เสริมมาเพื่อให้มองรู้เรื่องนะครับตอนนี้ผมก็จะมาบอกวิธีการ ใช้เกจเบื้องต้นนะครับ ว่าต้องต่อยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็ เสียบช่องไหนรูไหนอะไรยังไงนะครับนี่เกจตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมใครยังไม่มีนะครับชุดนี้แค่ชุดหนึ่งผมซื้อมา ไม่ถึงแบงค์เทานะครับประมาณ หลักร้อยนะครับแต่ใช้งานโอเคก็มีตัวเกจก็จะมี low high นะครับ low นี่คือเป็นเช็คตัวเติมน้ำยานะครับจะเติมฝั่งนี้นะครับฝั่งสีน้ำเงินคือฝั่ง low นะครับฝั่ง high คือเช็คความแรงดันของน้ำยานะครับว่าสูงขนาดไหนนะครับ ถ้าลดแรงดันนะครับเติมประมาณ30ปอนด์นะครับผมจะเติมประมาณ30นะครับก็นับขีดไปนะครับจะเป็น50 15 20 25 30 35 40นะครับนับขีดเล็กๆตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ต้องโฟกัสนะ นับขีดแดงๆเล็กๆนี่ครับ5 5 10 15 20นะครับ จนถึงตรงนี้นับแล้วจะได้50พอดีนะครับ ส่วนตัวนี้คือฝั่งไฮนะครับถ้าน้ำยามันในระบบมันตันนะครับหรือว่าระบายไม่ออกมันจะขึ้นไปที่200-300นะครับถ้าแรงดัน300กว่านี่คือระบบมันตันหรือว่าคอยร้อนคอยอะไรตันนะครับมันก็จะบอกได้ว่าทำไมมันถึงไฮขึ้นสูงนะครับ เสร็จแล้วอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับในนี้นะครับชุดบล็อกชุดเกจน้ำยานะครับก็ให้มาหมดแล้วนะครับนี่จุกเติมรถนะครับ จุกเติมรถ จุกเติมรถฝั่งไฮนะครับผมจะไม่ได้ใช้ฝั่งไฮนะ ผมจะบอกวิธีการเติมคร่าวๆนะครับเพราะว่ารถผมซ่อมมาหมดแล้วนะครับ ส่วนสายที่เราจะใช้นะครับก็จะมีสายสี แดงแดงแดงคือฝั่งไฮนะครับเราไม่ได้ใช้นะเราจะใช้สีเหลืองสีเหลืองตัวนี้นะครับ สีเหลืองตัวนี้ก็จะไว้ต่อที่ถังน้ำยานะครับ วิธีการดูนะครับก็คือนี่ครับ ฝั่งไหนเข้ากับสายเกจนะสายเกจฝั่งนี้จะไม่มีหัวสอนนะครับสังเกตดูมันจะไม่มีหัวสอนนะครับเพื่อนๆเราจะใส่ตรงนี้นะครับใส่กับเข้ากับตัวเกจนะครับ ส่วนตุ่มตรงนี้นะครับตัวไล่อากาศนะครับพอเราเสียบน้ำยาเสียบเสร็จนะครับ เราจะไล่อากาศจากเกจเราก็กดตรงนี้หนึ่งทีนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีชุดเกจเติมน้ำยานะครับชุดนี้นะครับติดบ้านไว้ก็ดีครับทำแอร์ก็ได้ใช้กับแอร์บ้านก็ได้นะครับ แล้วก็ ต่อไปครับ ผมก็จะใส่ฝั่ง low นะครับ ฝั่งโลก็เหมือนกันครับเอาตรงที่มีหัวสอนนะครับใส่นะครับ ใส่เข้าไปนะเพื่อนๆนะ ใส่เข้าไปที่ฝั่งไฮนะครับ ไอ้ฝั่งโลนะครับ เราจะเติมโลนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นจุ๊บ copper นะครับสำหรับ เติมรถน้ำยาเติมรถนะครับเติมกับรถเราโดยเฉพาะเลยนะครับ โอเคครับ เราก็จะหมุนเข้าไปครับ เอาให้แน่นนะครับมาเราจะมาดูกันนะครับว่า เราต้องเติมยังไงนะครับส่วนตัวเนี้ย ถ้ามีแก๊สกระป๋องนะครับน้ำยากระป๋องนะครับเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ และเอาตัวนี้ใส่ไปที่กระป๋องน้ำยาของเรานะครับแต่เพิ่มผมไม่มีนะครับผมจะทำคร่าวๆไว้เฉยๆนะครับ โอเคเรามาดูกันครับ วิธีการใช้นะครับเราจะหาตรงที่ว่า ห้อยสายเกจก่อนนะผมก็จะห้อยสายเกจบนนี้ เลยบนรถนี้เลยนะครับห้อยไว้อย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เพื่อนๆก็จะงงว่าเฮ้ย ตัวสีน้ำเงินเนี่ยเราเรียกโลเนี่ยจะใส่ตรงไหนของรถนะครับ รถไม่ได้ล้างนะ ที่รถนะครับเดี๋ยวจะซูมได้ไหมซูมก่อนนะปึ๊บที่รถนะครับมันก็จะมี บอกอยู่นะครับนี่ครับตัวโลนะครับเห็นไหมอันนี้โลนะครับ ฝามันจะเขียนบอกไว้อยู่นะว่า low high นะครับ high นี่คือเสียบสีแดงที่เราไม่ได้ใช้นะครับเราไม่ต้องเช็คก็ได้นะครับ เราจะเสียบที่ตรงนี้นะครับก็คือ เอาจุกตัวนี้นะครับ มันจะมีคำว่า จุกตัวนี้นะ จุกตัวนี้นะครับมันจะเขียนว่า low นะครับ open นี่คือเปิดนะครับมีโค้ดไปก่อนเราต้องโค้ดไปนะครับเพื่อไม่ให้โค้ดเพื่อไม่ให้หัวสอนตัวนี้ไปทิ่มหัวไส้สอนข้างในนะครับ แล้วกดเข้าไปครับ เปิด copper แล้วกดเข้าไปแรงๆครับปุ๊บนะฮะมันก็ยัง เราจะกลับมาดูที่เกจนะครับเกจมันก็ยังไม่ขึ้นนะครับเพราะตอนนี้รถมันไม่ได้สตาร์ทนะ พอกดตัวนี้เสร็จนะเพื่อนๆ เนี่ยเราก็หมุนนะครับหมุนชุดนี้นะครับให้เป็น open นะครับหมุนไปเสร็จน้ำยามันจะเข้าที่เกจตรงนี้นะครับเราก็จะมาวัดที่เกจตรงนี้แทนนะครับ นี่ครับมาวัดที่เกจตรงนี้แทนนะเพื่อนๆส่วนสายสีเหลืองเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะมางงอีกนะ ตัวนี้เข้าถังน้ำยานะครับส่วนน้ำยาผมแนะนำให้ซื้อเป็นแบบว่าของดีๆไปเลยดีกว่าครับเพราะว่าน้ำยากระป๋องอ่ะมันไม่ค่อยดีนะครับแต่ใช้ชั่วคราวได้แต่เติมเยอะมันก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็เติมครับผมจะเติมแค่ไม่เกิน30นะครับก็นับไปขีดที่ผมบอกนะครับขีดตรงนี้นะครับก็นับไปครับ นับไปเลยนะครับ5ขีดเลข5 10 15 20 15 30ครับจะเติมสุดที่30ปอนด์นะครับ พอนะครับแล้วเราก็ไปดูความเย็นในรถว่าเราต้องการมันโอเคหรือยังนะครับ ในการใช้งานเกจคร่าวๆแล้วการเติมน้ำยามีแค่นี้ครับคลิปที่แล้วที่ผมลงไปผมไม่มีอุปกรณ์ช่วยจับมือถือมันก็เลยดูงงๆนะครับ เสร็จแล้วก็พอเติมเสร็จอะไรเสร็จนะครับแล้วก็ให้เราโค้ดครับหมุนหมุนตัวนี้โค้ดแล้วดึงจุกออกได้เลยนะครับ นี่ครับจะปิดฝาไว้นี่ครับวิธีการเติมน้ำยารถตัวเองนะครับเติมแบบฉุกเฉินคร่าวๆสำหรับคนที่น้ำยาเริ่มรั่วเริ่มซึมนะครับ เอาวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะปักพิกัดการสั่งเกจตรงนี้ให้นะครับราคาหลักร้อยนะครับโอเคใช้ได้เลย นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ